เราจะเริ่มต้นกันด้วย นิทรรศการวิชาการราชมงคลศรีวิชัยแฟร์ค่ะ กับนิทรรศการเสมือนจริง Virtual Exhibition แห่งแรกในภาคใต้นะคะ ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะท่านแรกนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยะประสงค์จันทร์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะท่านที่สองค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิโชคอุ่นแก้ว ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ และก็ท่านสุดท้ายค่ะ อาจารย์เมธัสเทพไพฑูรย์อาจารย์ครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีหลักสูตร สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะต้อนรับทั้งสามท่านเข้าสู่รายการด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการจัดนิทรรศการในครั้งนี้เลยนะคะถาม
ครับ
ค่ะ
ท่านปิยากรว่าความเป็นมาของโครงการเหตุผลไหนคะที่ทำให้มทรศรีวิชัยของเราอยากจะจัดนิทรรศการเสมือนจริงในครั้งนี้ขึ้นมา
ครับ ครับการจัดนิทรรศการครั้งนี้ก็เหมือนกับเรา เปิดบ้านนะครับ Open House กับของมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม
ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับเป็นพื้นที่ในภาคใต้
ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งหมด ไร้วิทยาเขต
อืม
มีสิบสองคณะกับสามวิทยาลัย
ค่ะ
อืม
เรามีครบทุกกรรมครับเรามีกรรมหมากเลยครับ
ค่ะ
<laughs> พอกรรมเราเปิดหมากเพื่อนอยู่ที่นครที่ตรังใน songkhla ที่รัตภูมิ
ค่ะ
พอถ้าเราเปิดถูกแห่งให้นักศึกษาเนี่ยหรือผู้ปกครองไปเยี่ยมชมตามที่
ค่ะ
สองวันก็ไม่จบ
ใช
อืม
สามวันก็ไม่จบ
่
ใช่
อืม
เราเลยคิดว่าทำพืชเป็นโลกเสมือนจริง
ค่ะ
อืม
ทุกคนอยู่ที่บ้านอยู่ที่เร่นเนี่ยอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ที่น้ำก็ได้จะมีอินเทอร์เน็ตตรงไหนอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับนอกทองก็ได้เลี้ยงหัวก็ได้
ที่มีอินเทอร์เน็ต ค่ะ
<laughs> ซึ่งเราสามารถเข้าไปได้เลย
อ๋
ค่ะ
ซึ่งไปเห็นเลยเข้าไปปั๊บนะครับจะเห็นว่าขณะนี้อาคารเดินเข้าไปห้องเป็นห้องแลบเป็นผือ
อ
อืม
ค่ะ
เห็นเม็ดทุกอย่างมันเลยเหมือนกับเดินจริงๆเลย
ค่ะ
อ๋
อันนี้ครับวิธี
อืม
อ
การ ถึงที่สำคัญก็คือน้องๆมหกน้องปวชปวสกำลังเรียนผู้
ค่ะ
ค่ะ
ปกครองหาที่เรียนเนี่ย
อืม
อืม
ไม่ต้องมาที่มหาลัยครับ
อืม
นั่งที่บ้านเลย
ค่ะ
ทิมเครื่องไปพังแล่มือถือข้างข้าไปเห็นมันเลยครับ
<chuckles> ค่ะ
ว่าค่ากรรมเรียนพันนีนะอาหารมันนี่จิตรกรรมสถาปัตยกรรมมันนี่คณะสัตวแพทย์เรียนมันนี่ก็ตอนหัวมันนี่
อืม อื
อืม
ครับเห็นมันเลยนี่นี่เอาที่ชอบ
ม
อืม
เดี๋ยวเห็นทุกอย่างในมหาลัยแม้กระทั่งว่าต้นไม้ทุกอย่างมันเลยครับเขาเรียกสามร้อยหกสิบองศา
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่นี่ถ้าเราถ้าเราเคยทำในอดีตมากางเต็นท์
อืม
นะครับแล้วก็เอารถบัสมาได้มาเนี่ยรุงรัง ครับมันเสียเวลาครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เลยหลายฟังสิบห้าถึงสิบเก้า
อืม
มกราคมที่จะถึงช่วงกลางวันนะครับในเช้าถึงสี่โมงครึ่งทุกวัน
อืม ค่
นะครับ
อืมนั่นเป็นการร่วมอะ
ะ
ครับ
อืม
สาขาวิชาต่างๆ แล้วก็จากวิทยาเขตต่างๆ แทนที่อีถ้าเกิดที่นี่อยู่ที่วิทยาเขต
ครับ
songkhla ก็ต้องมาแล songkhla
ครับ
บางทีต้องไปวิทยาเขตรัตภูมิอ่ะบางที่ต้องเดินทางไปที่
อืม ค่ะ
ครับ
รัตภูมิเราวันนี้ไม่ต้อง
อืมไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
แลอยู่หน้าจอ
เรียบร้อยเลย
ก็เหมือนกับไปจริงๆเลย
ครับ
เออ
ปกตินี่ก็คือถ้าอีเล่แม่ต่างซ้ำนี่ต้องใช้เวลา
รายวันครับ
นั่นแหละ
จัดที่ละหนหนละเฮงเป็นเนี่ยแล้วที่นี่มา
ครับ ครับ
อืม
ทำพ่อออกสิทธิโชกันบางค่ะว่าอ่าขั้นตอนหรือว่ารูปแบบของแพลตฟอร์มนิทรรศการเสมือนจริงของโครงการเนี่ยมันเป็นพันผือคะ
ครับ ครับใน การเข้าถึงระบบนะครับเราสามารถเข้าถึงในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลย
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับเราจะมีลิงก์
อืม
ที่บอกว่าเป็นอ่านนิทรรศการ
ค่ะ
ค่ะ
วิชาการของมหาวิทยาลัย
อืม
อืม
เราคลิกกับแม่ลิงก์ปุ๊บเราสามารถที่จะ เลือกได้ว่าเราจะเข้ารวม เพื่อรับรางวัลโดยไม่
อื
อ๋
มมี
หรือจะ
อ
รางวัลด้วย
ก้าวรวมแก่อยากได้รับข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะก้าวรวม จะรับรางวัลด้วยเราก็สามารถลงทะเบียน
อืม ค่ะ
ลงทะเบียนก็ใส่ข้อมูลเจอใส่ข้อมูลที่ติดต่อได้
อืม
เพื่ออะไรกับเพื่อว่าเวลารับรับรางวัลเนี่ยเวลารับรางวัลเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยจะส่งให้ถึงที่เลย
อื
ค่ะ
ม
ไม่ต้องมารับที่เราก็ได้
ค่ะ
นะครับเราจะสามารถส่งไปให้ได้ให้ถึงที่
โอ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอ้เราสมัครเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถเยี่ยมชม ตามบูธต่างๆนะโดยบูธแรกเลยก็คือเป็นเวทีกลาง
ค่ะ อา
ที่มี พิธีกร
ค่ะ
ค่ะ
ของแต่ละคณะ
อืม
เราก็สามารถจะดูว่าเออโอเคเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
อื
ค่ะ
ม
แล้ว คณะกล้องแต่ละคณะเนี่ยเขาจะเลือก จุดแข็งจุดเด่นเตียนสามารถที่จะ
อืม
ดูข้อมูลการศึกษาต่อของมหาวิทยาลัยได้เลย
อืม อืม
ที่เนี่ยพอเราเข้าไปแล้วเราสามารถเลือก วิธีการชม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจะชมแบบสามร้อยหกสิบองศา
นั่น
หรือ จะดูข้อมูลการเรียนของแต่ละคณะว่าเขามี การเปิดหลักสูตรวิชาอะไรบ้าง
อืม
โอ้โฮ
แต่เราจะมีรายละเอียดทั้งหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ว่า หลักสูตรนี้เขาเรียนอะไร
อืม
เรียนแล้วจบแล้วเนี่ย จะไปทำงานอะไร
ค่ะ
อ่าทีนี้รายละเอียดเหล่านี้จะมีตั้ง เป็นลักษณะของวิดีทัศน์
ค่ะ
อ่ามีภาพภาพกล้องการวิดีโอภาพ
อืม บรรยาย
อื
บรรยาย
ม
หรือจะดูภาพก็ได้
ค่ะ
ประมาณยี่สิบภาพ
หรือว่าอ่านเองก็ได้อืม
อ่านเองก็ได้ ทีเนี้ยเราทำให้สื่อมันมีหลากหลายเพราะว่า คนเนี่ยมันมีความชอบไม่เหมือนกัน
ใช
ค่ะ
่
อ่าทีเนี้ยพอมีความชอบไม่เหมือนกันปุ๊บ เราก็สามารถจะเอาจันจบแบบวิดีโอนะแบบภาพเคลื่อนไหวแบบ
อืม ค่ะ
ลักษณะกล้องภาพนิ่งโอเคเราก็สามารถจะจะดูได้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีรูปแบบหลากหลายทีนี้ในนั้นมีอะไรบางตอนจะชมเนี่ย มันจะมีดาวขึ้นมาเก็บคะแนนเต็มตา
อ๋อ
อ๋
ส้ม
มีดาว
อ่าเพื่อ
อ
ด้วย
อะไรครับเพราะว่าเก็บดาวปุ๊บหนึ่งหนึ่งดาวหนึ่งคะแนน
ค่ะ อืม
ค่ะ
เราจะมีจวงเวลาบางเวลาที่เรามีติ๊กว่าเออ จะมีคะแนนเพิ่มขึ้น
อืม
ดาวหนึ่งดวงจะมียี่สิบคะแนนสิบคะแนนก็ได้
ค่ะ
ทีนี้พอครบห้าสิบ คะแนนเราสามารถหมุนรับรางวัลได้
ค่ะ
อา
ไอ้ยะ
ทีนี้เราจะมีการก็เรียกว่าจะมีการพยายามดึงดูด
อืม
คนเข้าชมเนี่ย
ค่ะ
ให้มารวมเล่นกิจกรรมกับเรา
อืม
อืม
อารมณ์เหมือนได้เล่นเกม
ใช
อ่าใช่ตัวกั
แล้ว
่
บ
ก็วิ่งค้นหาดาว
อ่าใช่
ได้ดาวมาเท่าไรก็คอยมาหมุนวงล้อหาความโชคดีว่าตัวเองจะได้อะไรเป็นของขวัญรางวัล
อ่าตุก อ่าใช่ ครับ
ในนั้นก็จะมีข้อมูลทาง
ไม่ธรรมดา
ทางซ้ำวิทยาเขตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีตกมีกับวิทยาเขต
อืม อืม
อืม
ในแต่ละเขตเรามีพื้นที่ด้วย
ค่ะ
จะจะมีทุกพื้นที่
เหมือนที่เข้าไปแล้วอะไรก็มันเดี๋ยวก็ค่ะ
อ่าสามารถเข้าไปเลย
โอ้ นี่เราต้อง
อืม
ครับ
ถามอาจารย์เมธัสเลย
ครับ
ไปจำลองบรรยากาศเสมือนจริงเพื่อให้ได้รู้สึกว่าคนนอกได้เห็นบรรยากาศของภายในมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้เข้าใจถึงหลักสูตรต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ บรรยากาศเนี่ยเราทำเป็นเผื่อค่ะ
ครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ระบบ Virtual Exhibition ของเราเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองส่วนใหญ่ๆ ก็คือส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของแอปพลิเคชันเว็บไซต์ที่คนสามารถจะเข้ามาแล้วก็ดูข้อมูล
ค่ะ
ค่ะ
ตามคณะต่างๆได้ ยกตัวอย่างที่อาจารย์สิทธิโชคได้บอกว่าเอ่อเข้ามาหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของอีเวนท์ที่คณะต่างๆเขาจะมาไลฟ์สดทำ
อืม อืม
ค่ะ
กิจกรรมต่างๆ
อืม
แล้วก็ เอ่อเด็กๆก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ดู เกี่ยวกับข้อมูลของคณะต่างๆได้ทั้ง สาม จังหวัด ก็คือเราจะมีทั้งสงขลา
โอ้ ค่ะ
อืม
เอ่อตรังแล้วก็นครศรีธรรมราช
อื
ค่ะ
ครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนเอ่อ
ม
virtual tour
ค่ะ
ที่เขาสามารถที่จะดูบรรยากาศของ เอ่อจังหวัดต่างๆ ที่มทร ไปไปไปอยู่ว่าแบบเออมีความสะดวกยังไงมีห้องเรียนน่าเรียนไหมในแต่ละคณะอะไรประมาณนั้นครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจให้เขา
ค่ะ
อืม
ดูว่าแบบเออสิ่งที่เขาอยากจะไปเรียนเนี่ยมันมีมันมันเป็นยังไงบ้างประมาณนั้นฮะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเราจะเห็นภาพที่แบบ
อืม
เออเป็นแมปแล้วก็เราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ว่าแบบเป็นพื้นที่เป็นยังไง
ค่ะ อา
มีสิ่งอำนวยความสะดวกยังไง แล้วก็ห้องแลบของแต่ละคณะเป็นยังไง เพื่อที่จะช่วยให้เขาเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยมทรของเราเนี่ยมันมีมันมันมันนำมันเด่นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของเอ่อความสะดวกในการในการเรียนแล้วก็มีพวก
ค่ะ
เอ่อ การสนับสนุนการศึกษาให้ให้กับเด็กๆที่เข้ามาเรียนได้ได้ดีครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ อย่างที่เห็นบนหน้าจอเลยหน้าตา
ใช่ครับ
standard พื้นฐานก็จะเริ่มต้นด้วยเหมือนบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยจริงๆ
อืม รอบๆอืม
ว่ามีอาคารไหนตึกไหนอยู่ใกล้กับอะไรสภาพแวดล้อมเป็นแบบไหน
อืม
คือน้องๆไม่ต้องมาที่มหาวิทยาลัยก็เนี่ยเหมือนอยู่ในมหาวิทยาลัยเลย
อืม
อืม
จิ้มได้เลยว่าจะไปตึกไหนไปดูอะไร ตึกนี้ข้างในเป็นตึก เกี่ยวกับเรื่องอะไรข้างในมีอะไรบ้างหลักสูตรอะไรบ้างได้ข่าวว่าจัดทำเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของมทรศรีวิชัยที่ปีนี้เราได้แบบพัฒนา
อืม
ระบบแล้วก็ออกแบบร่วมกันกับทางสวส แล้วก็สำนักวิทยาบริการแล้วก็กับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีที่แบบร่วมมาจัดทำแพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ
ค่ะ
ใช้เป็นแพลตฟอร์มของเราเองเลย เพราะว่าถ้าเกิดปีต่อๆไปยังไงเราก็ต้องจัดอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะแบบเอ่อพัฒนา
ค่ะ อืม
พวกแพลตฟอร์มตรงเนี้ยไปได้เรื่อยๆครับ
อ
ค่ะอย่างที่ได้ฟังนี่คือรายละเอียดเยอะมาก
ืม ใช่
ตั้งแต่อ่ะตึกทุกตึกในมหาลัยเข้าไปแล้วในห้องก็จะมีภาพจริงให้เห็นเลยเราใช้เวลานานไหมคะกว่าจะทำมันสำเร็จ
อืม ค่ะ
อืมพูดตามตรงก็ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ
โอ
โอ้ย
อาจารย์อืม
้
สองเดือน
ครับ
ก็เร็วนะคะ
เร็วนะคะ
ครับครับ
<laughs>
ก็โชคดีที่แบบเรามีทางทีมงาน
อืม
เอ่อจริงๆก็จะมีเด็กๆเบื้องหลังมีเอ่อทีมงานที่แบบคอยคอยทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยฮะจริงๆก็ต้องขอบคุณทีมงานตรงนี้ด้วยครับ
อืม
อืม ก็ถือว่าจะเป็น
อืมค่ะ
Open House แบบรูปแบบใหม่เลยนะคะ ที่ทำให้น้องๆได้เข้าถึง
ค่ะ
บรรยากาศจริงๆ แล้วก็เรื่องของหลักสูตรวิชาจริงๆ ที่ในถ้ำอาจารย์ปิยาว่า
ครับ
จริงๆพอเราทำ Open House แบบ Visual เนี่ยขึ้นมากลุ่มเป้าหมายหลักๆที่เราต้องการจะให้เข้ามาได้เห็นบรรยากาศเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนคะ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มครูในแนว
อืม
อืม
โรงเรียนต่างๆครูในแนวมีความสำคัญมาก
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนักเรียนม หก
อืม
มสี่ มห้า มหกเด็กปวชปวสครับหรือผู้
ค่ะ
อืม
ปกครองที่ยังไม่เข้าใจว่าการศึกษาของราชมงคลศรีวิชัยเป็นแบบไร
ค่ะ
ค่ะ
สามารถเข้ามาดูได้อันนี้กลุ่มเป้าหมายของพวกเรานะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการทำครั้งนี้เป็นการเปิด Open House ที่ที่ทั้งโลกดูได้หมดเลยครับ
จริง
อยู่ประเทศไหนก็ได้สามารถเข้ามาชมได้
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องเสียเบี้ยนะครับ
ค่ะ
มาโดยเข้ามาได้เลยตามระบบทีนี้ผมก็ก็ชื่นชมทีมอาจารย์นะครับเราไม่ได้จ้างสักบาทหนึ่ง
ค่ะ อื
อันนี้บอกพี่น้องทาง
อืม
ม
บ้านได้เลยนะครับมหาลัยไม่ได้จ้างสักบาทหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เราลงทุนและทำได้สวยมากนะครับโดยเฉพาะอาจารย์ที่มานั่งนี้มีความสามารถศักยภาพมาก
อืม ค่ะ
และที่สำคัญคือนักศึกษาได้ลงปฏิบัติจริงตอนทำทางวัดนักศึกษาลง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเลยบัณฑิตของราชมงคลศรีวิชัยก็เลยบัณฑิตบัณฑิตนักปฏิบัติ
อื
ว้า
อันนี้สำคัญครับ
มอื่
ว นี ไม่ธรรมดา
มอาจารย์พูดมา ค่ะทีนี้เสริมสักทีให้อาจารย์สิทธิโชคได้เสริมค่ะในเรื่องของการพัฒนาทักษะวิชาชีพของนักศึกษาโดยเฉพาะงานเนี่ยเข้ามาเสริมทักษะของนักศึกษาเป็นหรือบางคะ
ครับ ที่นักศึกษานะครับสามารถจะมาดูเรื่องของการเรียน
ค่ะ
อืม
ทีนี้เรามี part ในส่วนหนึ่งก็คือการสมัครทดลองเรียน
อ่า
อ๋อ
นักศึกษาสามารถจะสมัครเข้ามาเพื่อทดลองเรียนได้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีตารางให้ว่ามีหลักสูตรในบางตีก็เปิดให้ทดลองเรียน
อืม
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 ฉะนั้นนักศึกษามสี่มห้ามหกแล้วก็ปวชและป
ค่ะ
ค่ะ
วสอยากจะมาแล่เรื่องของเออวิชาเนี้ยอยากจะเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
อืม
เออมาดูที่เขาเปิดทดลองเรียน
ค่ะ
หลักนี้เนี่ยเราเข้าเข้ากับเราได้
จะเรียนได้ไหม
อ๋
ไหมอ่าเรา
เออ
อ
สามารถจะไปเรียนได้ไหม
ค่ะ
อืม
พอเราลองเรียนปุ๊บบางทีปุ๊บมันอาจจะเปลี่ยนใจกันนะไปเรียนสาขาอื่น
<chuckles> ค่ะ
เผื่อว่าแล้วว่าไอ้ตรงกับตัวเองมากที่สุด
อ
ไม่ใช่ว่า
อืม
ืม
เออผมเล่นจบเล่นเกม
ค่ะ
เออสงสัยผมถนัดเรียนคอม วิศวะคอมมาเขียนโปรแกรมเอาไม่ไม่ไม่ถนัดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าการเล่นกับการเรียนอาจจะแตกต่างกัน
า
ใช
เล็กน้อย
ใช
่
ฉะนั้นนักศึก่ษาสามารถจะมาลองทดลองเรียนได้ กับอันนี้มันจะทำให้เกิดลักษณะของการ
อืม
เพิ่มทักษะในเรื่องของการที่จะ มาเลือกเรียนวิชาชีพตัวเองเพื่อจะจบไปเป็นบัณฑิต แล้วก็สามารถทำงานได้จริง นี่คือ
อืม
อืม
คือส่วนหนึ่งที่เราต้องการก็คือเมื่อที่ท่านรองปิยะพูดนะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเน้นนักศึกษาที่สามารถจบเป็นบัณฑิตแล้วก็สามารถ ปฏิบัติงานได้จริง
อืม
ที่เนี่ยถ้าเราถ้าเราปฏิบัติงานได้จริงเราสามารถไปทำงานได้หลายๆสถานประกอบการถูกไหมครับทีเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเราเริ่มต้นในทุกตรงก้าวแรกที่จะเรียน เราก็สามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆแต่
อืม
อืม
ถ้าเราเลือกทางผิดเราชีวิตเราจะเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับเราต้องไม่เรียนมาแล้วแต่ไม่ได้ใช้วิชาเรียนเราต้องไม่
อืม
เรียนเพิ่มเติม
อย่างอื่นอืม
อย่างอื่นทำ
จะได้ไม่แบบ
ค่ะ
อืม
ทำไมต้องมีปัญหา
กับใช่
หลายคนอาจจะบอกว่ารู้สึกว่าอยากเรียนอันนี้แต่พอเรียนไปแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่
ครับ อืมใช่ครับ
อืม
ก็จะเสียเวลาไปอย่างน้อยครึ่งเทอมหรือเทอมนึง
ใช่ ไม่พูดถึงก็จริงนะคะเหมือนรู้สึกว่าอิจฉาน้องๆรุ่นใหม่ที่แบบว่า
ครับ
อ๋อ
มหาวิทยาลัยแบบบริการขนาดเนี้ยเราได้เข้าไปแล้วว่าในแต่ละสาขาเนี่ยจบแล้วจะได้เป็นอะไรเหมือนบางคนเนี่ยอ่าเลือกเรียนตามเพื่อนหรอก
นั่นแหละ
ใช่ซึ่งบางทีก็อ่าพอจบแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบจริงๆใช
ก็ไม่ได้ไปทำงานตามเพื่อน
่
ที่สำคัญคือมีโอกาสให้ทดลองเรียนด้วย
ครับ
ค่ะ
จะได้ดูว่าหลักสูตรที่เขาจะเรียนกันจริงๆหลังจากนี้เนี่ยจะว่ากันด้วยเรื่องอะไรจะเหมาะสมกับตัวเองหรือไม่เรียนแล้
อืม อืม ค่ะ
ครับ
วจะสามารถต่อยอดไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคตได้เพื่ออันนี้คือเป็นข้อดีมากๆนอกเหนือจากนิทรรศการเสมือนจริงแล้วก็ยังได้เรียนจริงๆ
ค่ะ
ครับ
อีกด้วยนะคะ
อืมทดลองเรียน <chuckles>
ใช่ที่นี่ถามอาจารย์เมทัศน์ต่อว่าด้วยความที่เราออกแบบให้ออกมาเป็นกราฟิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ visual ขนาดนี้อาจารย์มองว่ามันจะสามารถช่วยต่อยอดในเรื่องของสาขาวิชาการเรียนโดยเฉพาะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนี้ได้ยังไงบ้างคะ
อืมโอเคครับก็คือว่าเอ่อเอาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เรื่องของเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมันก็อยู่ใน กิจวัตรประจำวันของเราอยู่แล้วเราก็ต้องยุ่งกับเรื่องของภาพกราฟิก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสื่อวิดีโอวิดีทัศน์
อืม
ต่างๆพวกเนี้ยยังไงยังไงเนี่ยมันก็เป็นสื่อที่ยังไงก็มีความสำคัญอยู่แล้วดัง
ค่ะ
ค่ะ
นั้นเนี่ยการที่แบบเราเอ่อเอาความรู้ตรงเนี้ยมาพัฒนายังไงเด็ก ก็ จะต้องเวลาที่แบบเด็กเด็กดูสื่ออะไรเงี้ย เราก็ต้องทำสื่อออกมาให้ตอบโจทย์กับวัตถุประสงค์ของ ของเด็กกลุ่มนั้นๆซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายให้กับทางของทางมหาลัย
อืม ค่ะ
ที่ทำแพลตฟอร์มตัวเนี้ยแล้วก็เอาไปทดลองใช้ ในปีนี้ว่าแบบผลตอบรับจะเป็นยังไงคราวเนี้ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเอ่อ feedback มันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าการที่เราเริ่มต้น อะไรตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดที่ที่ดีอยู่ละในการแบบทดลองอะไรใหม่ๆสำหรับสำหรับปีนี้ของเราครับผม
อืม
ค่ะ
จริงๆสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันด้วยอย่างที่เราคุ้นชินกันคำว่า Thailand สี่จุดศูนย์ หรือแม้แต่กระทั่ง
ค่ะ
โลกของเทคโนโลยีดิจิทัล อันนี้ก็เช่นกัน Visual ก็คือเป็นเทคโนโลยีเสมือนจริงขึ้นไปอีกนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดนะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ได้เข้ามาศึกษา แล้วก็ได้เข้ามาแล่หาแนวทางของตัวเองสู่การสร้างแรงบันดาลใจต่อไปในอนาคต
ค่ะ
อาจารย์ปิยะคะเห็นเด็กเดียวพอเข้าไปในโปรแกรมเนี่ยจะเห็นว่านอกเหนือจากไปเก็บดงเก็บดาวต่างๆแล้วมีของขวัญรางวัลให้น้องๆได้แบบ
ครับ มี
ได้แล่ด้วยว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับพอพอกิจกรรมพวกน้องๆเข้าลงทะเบียนเสร็จนะครับจะมีวิธีการเก็บดาว
ค่ะ
อืม
เก็บดาวกี่ดาวถึงจะมีของขวัญ มีกระเป๋าเนี่ยเป็นเนี่ยครับมีแก้วน้ำ
อ่
ค่ะ
สวยๆครับ
าสวยๆกับ
จริงๆนี่นะครับนี่
นี่อ่
เนี่ย
โชว์แหละครับจริงๆเอาของจริงมาแล้วนี่ครับ
า ค่ะ
ถึงกะ
มันไม่ตั้นที่
<laughs>
<laughs> ตอนตอนเจ้าสงนะครับ
ค่
ค่ะ
วัน
ะ
สวยๆมากเลยครับถึงน้องๆโปรแกรมดาวเซตได้รางวัลเซตหมุนวงล้อเซต
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจครับว่ามารับที่มาเลยอยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
มาเลยส่งถึงบ้านเลย
อ
ว้า
แต่ให้เสร็จืงานก่อนนะ
ม
วแนวนำ
ค่ะ
อ่าครับส่งเรียบร้อยแมทหลับที่บ้านเรียบร้อยเลยนะครับวันทุกคนก็จะรับรางวัล
เพราะ อืม
อืม
ถ้าว่าเข้าทุกวันก็ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีวิตาล่างว่าวันนี้อ่ะมีกิจคณะไหนมั่งกิจกรรมไหนมั่งนะครับเข้าไปเที่ยวแร่นะครับผู้ปกครองก็เข้าได้นะ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
ครับคนนอกก็เข้าได้
กำลังจะถามต่อเลยพอเห็นของขวัญรางวัลแล้วอยากได้พออย่างที่อาจารย์บอกว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆก็จะเป็นครูแนะแนวกับ
ครับ ครับ
ค่ะ
น้องๆที่กำลังหาแนวทางการศึกษาต่อแต่ถ้าเกิด
เรียนครับ
อืม
เป็นพี่น้องประชาชนคนทั่วไป
บุคคลภายนอกก็ได้ ได้ครับ
ก็เข้าได
สนใจ
ได้ครับพิธีกร้ส่องฐานก็ได้ครับวันนู้นล่างงานโล่ไปเลยก็ได้
อืม ได้เลยค่ะ
นึ่งข่าวมานะครับหรือคนกำลังตัดยางอยู่นะครับเข้าไปค้นตัดยางพรางแล้วมันนี่ก็ได้นะครับให้มีอินเทอร์เน็ตนี่ครับแล้วก็ให้ส่งไปถึงบ้านฐานแน่นอนเลยครับ
ค่ะ ค่
นี่ไม่ธรร
ครับ
ะ
มดาจะถามอาจารย์สิทธิโชคต่อวันที่นี่พอเรามีนิทรรศการเสมือนจริงปะนี่ข้อดีของการทำปะนี่คืออะไรอะคะ
ข้อดีของการทำมันนี่ครับเราเน้นถึงการเข้าถึง
อืม
อืม
ทีนี้ถ้าว่าเข้าถึงที่อาจารย์รองปิยะพูดขึ้นมามันเรียกว่า อยู่ไหนก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีอินเทอร์เน็ต
ใช่
อืม
ทีนี้ณปัจจุบันเราก็เห็นว่าทุกคน มีก็เรียกว่าปัจจัย ตีห้าเข้ามา
ค่ะ
นี่แต่ถ้าไม่มีวันไหนนี่คือ
ตื่นนอนปุ๊บต้องมีมือถือ
ใช
ค่ะ
่
ทีนี้ มือถือทุกคนต้องมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วด้วยมา
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนอยู่เรียนหนังสืออยู่ก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับเราเป้าหมายเรานักเรียน
ค่ะ
อยู่เรียนหนังสืออยู่ก็ได้ปปักเสียงอยากจะเข้ามาเรียนนิทรรศการ
อืม
อ๋อสามารถก้าวได้เลย
ค่ะ
ถูกไหมครับไม่จำเป็นต้องหยุดเรียน
ใช
ค่ะ
นะค่รับไม่จำเป็นต้องเรียนสามารถจะเรียนเหมือนปกติตามปกติ
อืม ค่ะ
เราเราก็วางวันไหนเรา
อืม
วางเวลาไหนเราก็เข้ามา
ค่ะ
มาเก็บดาวมาชมการนำเสนอกล้องวิธีกลาง
อืม
มาดูเรื่องหลักสูตรกล้องที่เราจะเรียน บุคคลต่อไปพ่อแม่พี่น้องทุกคนก้าวได้
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรบางวันนี้มีให้เฉพาะ นักเรียนนักศึกษานะ
ค่
นั่นแหละ
ไม่ใช่
ะ
ยันทุกคนสามารถจะมาชมได้
อืม
แกเราเก็บสะสมดาวให้ครบห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็ไปหมุนวงล้อ
อืม
เพื่อให้โจของเรารับรางวัลใหญ่ๆ
เพื่อมีดวงทางนี้นั่นนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็แล้วก็เชื่อว่าคนจะเข้าไปมากว่าแบบจัดแบบปกติเนี่ยเพราะว่า
ใช
ครับ
มันเข้าไป่ง่ายเข้าไปในทุกช่วงเวลานะคะทีนี้สุดท้ายค่ะให้อาจารย์ปิยะได้อ่า
ครับ
เน้นช่วงวันเวลาที่จะเข้าร่วมงานได้แล้วก็ช่องทางการเข้าชมเชิญค่ะ
ครับ วันที่สิบห้าถึงสิบเก้ามกราคมสองพันหกสิบเจ็ดนะครับสิบห้าถึงสิบเก้ามกราคมวันที่สิบห้าตีเก้าว่าเจ้าพิธีเปิดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าลั่นงานเลย
อืม
อืม
ก็พี่น้องทางบ้านสามารถ เข้าได้เลยนะครับชมตามที่ผมบอกที่นี่วิธีการเข้าก็เข้าที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ได้ครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือว่าพิมพ์ใน Google มทรศรีวิชัยก็ได้
อืม
นะครับเข้าไปปั๊บจะพบเลยเข้าง่ายมากครับง่ายมากเลยมันก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองเชิญเข้าร่วมนะครับอีกนิดเดียวนะครับก็คือว่าตอนนี้มหาลัยกำลังรับสมัครนักศึกษาไม่หลอบพอดจะมดต่อเช้าเลยครับ
ค่ะ
อืม
น้องๆมหกนะครับที่จะยืนรีบยืนเลยนะครับเข้าตามขนาดที่ต้องการซึ่งเรามีทั้งสิบสองคณะกับสามวิทยาลัยนะครับบัณฑิตตอนนี้หมื่นกว่าคนทางมหาลัยนะครับ
โอ้
มีครบทุกกรรมนะครับก็เชิญชวนทุกท่านตามที่ผมได้นำเสนอนะครับขอบคุณครับ
ค่ะถือว่าเป็นมิติใหม่นะคะของนิทรรศการวิชาการราชมงคลศรีวิชัยแฟร์สองพันยี่สิบสี่กับนิทรรศการเสมือนจริงวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านมากๆที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะขอบพระคุณค่
เอ่อ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ